สวัสดีค่ะ มีสัตว์เลี้ยงตามราศีมานำเสนอ สัตว์เลี้ยงเสริมดวงคู่หูนำโชคประจำสิบสองราศีเลือกให้ถูกชีวิตปัง นอกจากการเป็นเพื่อนคลายเหงาแล้วสัตว์เลี้ยงยังสามารถเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเสริมดวงชะตาให้กับผู้เลี้ยงได้อีกด้วย การเลือกสัตว์เลี้ยงให้เหมาะกับนิสัยและดวงประจำราศีจะช่วยส่งเสริมด้านการเงินการงานและโชคลาภให้ชีวิตรุ่งโรจน์ยิ่งขึ้น มาดูกันว่าแต่ละราศีควรเลี้ยงสัตว์ตามราศีแบบไหนถึงจะดีที่สุด สัตว์เลี้ยงเสริมดวงสัตว์มงคลตามราศีเกิด ราศีมังกร สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สัตว์เสริมดวง แมวโดยเฉพาะแมวไทยอย่างแมวสีสวาท เหตุผล ชาวมังกรเป็นคนเจ้าระเบียบและรอบคอบแมวจะช่วยเสริมพลังนำโชคลาภและความเจริญก้าวหน้ามาให้ตามความเชื่อโบราณ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม สัตว์เสริมดวง นกหรือหนู หนูตะเภา หนูแกสบี้ เหตุผล ชาวกุมรักอิสระและเบื่อง่ายนก ซึ่งเป็นตัวแทนของอิสระจะช่วยส่งเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ส่วนหนูจะช่วยเรื่องความรักและการงาน ราศีมีน สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน สัตว์เสริมดวง ปลาสวยงาม ปลาเงิน ปลาทอง ปลากัด หรือกระต่าย เหตุผล ชาวมีนรักสวยรักงามปลาจะช่วยนำพาโชคลาภและความเจริญส่วนกระต่ายจะช่วยเสริมความอ่อนโยนและดึงดูดโชคลาภ ราศีเมษ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม สัตว์เสริมดวง สุนัขโดยเฉพาะพันธุ์ใหญ่ที่เป็นมิตร โกลเด้น ไซบีเรียน เหตุผล ด้วยความมุ่งมั่นของชาวเมษการเลี้ยงสุนัขที่ซื่อสัตย์จะช่วยเสริมดวงการงานและสุขภาพให้ดีขึ้น ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน สัตว์เสริมดวง ปลาสวยงาม หางนกยูง ปลาคราฟ หรือเต่า เหตุผล ชาวพฤษภเป็นคนสุขุมการเลี้ยงปลาและเต่าจะช่วยนำพาโชคลาภและความมั่นคงโดยเต่าจะช่วยเสริมเรื่องอายุยืนและการงาน ราศีเมถุน สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม สัตว์เสริมดวง นกแก้วหรือนกสวยงามอื่นๆ เหตุผล ชาวเมถุนกระตือรือร้นและชอบทำกิจกรรมนกจะช่วยเสริมดวงการงานให้เจริญก้าวหน้าหรืออาจใช้ภาพนกตกแต่งบ้านแทนก็ได้ ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม สัตว์เสริมดวง ปลาที่มีความสง่างาม ปลามังกร ปลาคาร์ฟ เหตุผล ชาวกรกฎมีความทะเยอทะยานการเลี้ยงปลาที่มีความสง่างามจะช่วยเสริมดวงชะตาในทุกด้านทั้งการงานการเงินและสุขภาพ ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน สัตว์เสริมดวง สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่น่าเกรงขามแต่ไม่ดุร้าย ลาบราดอร์ โกลเด้น ไซบีเรียน เหตุผล ชาวสิงห์มีบุคลิกผู้นำการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่จะช่วยเสริมพลังและอำนาจทำให้ปัญหาและอุปสรรคหมดสิ้นไป ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม สัตว์เสริมดวง หนูแฮมสเตอร์หรือเม่นแคระ เหตุผล แม้ชาวกันจะพิถีพิถันและรักอิสระ แต่ก็อาภัพรักสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงความรักโชคลาภและเสน่ห์ให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สัตว์เสริมดวง ปลาสวยงามขนาดเล็ก ปลาหางนกยูง เหตุผล ชาวตุลไม่ชอบอยู่กับที่การเลี้ยงปลาขนาดเล็กที่ดูแลไม่ยุ่งยากจะช่วยเสริมดวงการงานให้ราบรื่นและไม่มีอุปสรรค ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม สัตว์เสริมดวง แมวเปอร์เซียหรืองู เหตุผล บุคลิกลึกลับมีเสน่ห์ของชาวพิจิกเหมาะกับแมวเปอร์เซียที่ช่วยเสริมเสน่ห์และโชคลาภ ส่วนงูจะช่วยเสริมเรื่องความรักการงานและการเงิน ราศีธนู สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม สัตว์เสริมดวง สุนัขพันธุ์เล็กถึงกลาง พุดเดิ้ล เหตุผล ชาวธนูเป็นคนฉลาดและมองการไกลการเลี้ยงสุนัขขนาดเล็กจะช่วยเสริมดวงการเงินและนำพาความสุขมาให้ การเลือกสัตว์เลี้ยงให้ตรงกับราศีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเสริมดวง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลี้ยงดูด้วยความรักและความใส่ใจ เพราะเมื่อเราดูแลพวกเขาอย่างดี พวกเขาก็จะนำความสุขและความโชคดีมาสู่เราเอง ใครอยู่ยาราศีอะไรกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ